nutpintochannel สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตในเกม Dispatcher นะครับ เกมนี้เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งปล่อยมาไม่นานนี้ใน Steam นะครับ ราคาของมันอยู่ที่ สองร้อย นิดๆ แต่ความสยองของมันอยู่ในขั้นที่เรียกได้เลยว่าโหดแน่นอน เกมนี้พิเศษตรงที่ว่าใช้ Engine ที่ชื่อว่า Unreal Engine สี่ นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Unreal Engine ภาพจะสวยมากๆ ลักษณะการเล่นเกมนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมอยากให้ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ เราจะรับบทบาทเป็นลูกเรือที่ประสบอุบัติเหตุนะครับหลุดออกมาอยู่ในอวกาศ ติดอยู่ในยาน มีลูกเรือที่ติดเชื้อ แล้วก็มีเอเลี่ยนแปลกๆ ที่คอยทำร้าย คอยตามล่าตามฆ่าเรา เราจะต้องหนีออกไปให้ได้ เกมนี้มีทั้งโหมด Single Player แล้วก็ Multiplayer วันนี้จะมาเล่นในโหมด Single Player กันนะครับ ซึ่งใน Single Player ก็จะแบ่งออกเป็น สอง โหมดอีกนะครับ ก็คือ Survival กับ Funny Hunt Survival ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดและหนีออกจากยานนี้ให้ได้ Funny Hunt คือการที่เราเล่นเป็น monster แล้วไล่ฆ่าคนให้หมดนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าบล็อก A บล็อก B บล็อก C ต่างยังไง ผมลองเล่นในบล็อก A ก่อนแล้วกัน อ๋อ ก่อนที่เราจะเล่นได้เราต้องสร้างตัวก่อนครับ สร้างตัวยังไงเอ่ย Database นี่ฮะ เราจะต้องสร้างลูกเรือด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งมีอาชีพทั้งหมด หก อาชีพด้วยกันครับ อาชีพแรกก็คือ Signal Man เออเขาบอกว่าอาชีพนี้นะครับ เราจะเน้นการสื่อสารเป็นหลัก อาชีพนี้เกิดมาเพื่อเป็นนักส่งสัญญาณโดยแท้จริง อาชีพต่อมาคือ Engineer นะครับ เอ่อ Engineer นี่เป็นผู้ชายครับ Pilot ครับ Pilot นี่เป็นผู้หญิงนะครับ อาชีพนักบิน นักวิทยาศาสตร์ครับ นี่แหละฮะ ก็ตอนนี้อาชีพมีทั้งหมด หก อาชีพนะครับ แต่ว่ามีอีก สอง อาชีพที่ถูกล็อกเอาไว้อยู่ ผมควรจะเป็นอาชีพอะไรดีอะผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ดีกว่าครับ แต่ดูจะเอาตัวรอดยากจัง งั้นเอาเป็น Engineer speed จะน้อยว่ะ คือแต่ละตัวจะมีทักษะ skill ค่าพลังไม่เท่ากันนะครับ ผมชอบ speed อะเอา speed ไว้ก่อนดีไหมครับ เพราะว่าเผื่อว่าเราจะได้หนีอะไรได้ทันนะครับ นอกจากเลือกอาชีพแล้วคุณยังสามารถเลือก background ชีวิตของคุณได้นะครับว่าก่อนที่จะมาอยู่บนยานอวกาศคุณเป็นอะไรมาก่อน มีตั้งแต่คนที่ติดเหล้านะครับ ขี้ขี้เหล้า <laughs> เออทหารนะครับ เป็นเกมเมอร์นะครับ เป็นเด็กเถื่อนๆ เป็นนักแสดงโป๊เป็นนักแสดงโป๊ได้บวก สามสิบ พี ด้วยว่ะ ได้บวก สามสิบ แต้มด้วยว่ะ โคตรเฟี้ยวเลย เป็นชาวนา เป็นพวกแบบไสยศาสตร์ เป็นอีโง่ตัวหนึ่งเป็น idiot นะครับ ผมเป็นนักแสดงโป๊ดีกว่าครับ porn actor แล้วสามารถ โอ้โห กำหนดหน้าตาได้ด้วยครับ รู้สึกจะมีอยู่ประมาณ ห้า แบบด้วยกัน ในเมื่อเราเป็นนักแสดงหนังโป๊นะครับ เราจะต้องดูหื่นนิดนึงฮะ สามารถ
Howdy. A great team.
เลือกเสียงได้ด้วย
Мы все здесь умрем! Приветики. Мы справимся.
เสียง slippery คือเสียงที่แบบดูโรคจิตที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะสร้างตัวละครแล้วครับ ตัวนี้ <laughs> ชื่อนัทปิ่นโตเหรอวะ เป็นนักแสดงโป๊ด้วยครับ จัดไป เราสร้างตัวมาแล้วไม่สามารถจะบวกแต้มได้ตอนนี้ครับสงสัยจะต้องไปเก็บเลเวลก่อนละมั้งฮะ เกมนี้เป็นระบบประมาณนี้นะครับเอาล่ะเรามีตัวละครไว้เล่นแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเกมกันเลยครับ นี่คือหน้าตาของผมเหรอเนี่ย นี่เป็นเกมสยองขวัญนะครับไม่ใช่เกมตลกนะครับอย่ามัวแต่ขำไปได้เดี๋ยวได้รู้เลยครับว่าความสยอง ของมันจะเป็นอย่างไร จะเท่าโซม่าหรือเปล่าเอ่อก่อนจะเข้าเกมเราสามารถเลือกระดับความยากง่ายของเกมได้ด้วยนะครับอย่างเช่นสามารถเลือกให้มีแบตเตอรี่ของไฟฉายเต็มตลอดอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบจะเลือกให้มีการติดเชื้อด้วยหรือเปล่า จะมี เนี่ย easy ไหมหรือแบบเอาไม่มีศัตรูเลยผมว่าผมขอเริ่มต้นแบบ easy ก่อนในคลิปแรกนะครับจะได้รู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับถ้างั้นพร้อมแล้ว เริ่มเกมแล้วครับ คือเริ่มมานี่ก็แบบอยู่ในยานเลยฮะ รู้สึกเมาส์ในเกมนี้จะค่อนข้างแบบ เซนซิทีฟจัดเลยนะฮะเนี่ย ผมขอพยายาม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมันเร็วเกินไป เออเอาประมาณนี้ครับได้ละ เก็บของให้หมดครับ ผมไม่รู้ผมมีอะไรอยู่ในตัวบ้างกดอะไรเป็นอะไรบ้างไม่มีบอกเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อ๋อหนึ่งคือไอเทมด้านล่างครับ <laughs> กดคลิกขวายกนิ้วกลางอ่ะ เฟี้ยวอ่ะ เอาละครับ เรามาเริ่มเกมกันเลยครับ มีเสียงกุกกุกกักกักตลอดกดชิปวิ่งเร็วครับ เฮ้ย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  อะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ยอะไรวะ นี่คือตายแล้วครับ ผมตายแล้วครับ ผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลยอะเอาใหม่ดีนี่ easy ป่ะเนี่ยจริงป่ะเนี่ย กลับมาแล้วครับ เราได้แต้มมาแล้วครับแล้วเราเอาแต้มไปทำอะไรได้วะ ผมขอกดปุ่มทุกปุ่มก่อนอ๋อกด F เปิดไฟฉาย Control ก้ม แล้วกดอะไรยืนอ่ะ อ๋อกด Q กด Q เพื่ออะไรเนี่ย transaction คืออะไรวะ เฮ้ยแม่งไม่สอนเล่นเลยเว้ยแต่มันแบบ เอางี้เลยเหรอ ไปครับคราวนี้ต้องไปไกลกว่าเดิมครับ ผมไม่รู้ผมอยู่ที่ไหนนะฮะแต่ว่า น่าจะอยู่ในยานอวกาศครับ เราจะเก็บทุกอย่างที่เก็บได้ก่อนนะครับ คือ เป้าหมายของเราคือหาทางออกจากยานนี้ให้ได้ครับ เฮ้ย มีตู้ ทุกตู้นี่ก็จะมีไอเทมหมดเลยครับ แบตเตอรี่จะหมดแล้วว่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแบตเตอรี่จะหมดแล้วครับ ผมรีบวิ่งดีกว่า เฮ้ย อะไรอะ อะไรวะ ดูเหมือนจะมีไฟช็อตเรา แล้วผม ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเกมนะครับ แต่ว่า อันนี้คือที่ซ่อนเหรอ ซ่อนจากอะไรวะ วิ่งไปก่อนครับ เก็บเลือด มีเปิดดูแมปอะไรอย่างงี้ว่าไม่มีเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยแบตหมด อ๋อโอเค มีเลือดครับ กดเบอร์สองเพื่อใส่แบตเตอรี่ครับ นี่ใช่ทางออกเปล่า เฮ้ยมีเมือกอะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้ผมกำลังไปไหนนะครับแต่ว่า ผมกำลังหาทางออกจากที่นี่อยู่อะ เราอยู่ที่นี่ครับ ถ้าตามแผนที่แล้วทางออกอยู่ไหนวะ ไม่รู้เว้ย ไม่ไม่เปิดอ่ะพ่อ ประตูไม่เปิดเว้ย ลองคานครับ คานโง่ๆไปก่อนครับ คือเกมนี้เนี่ยเป้าหมายคือหาทางออกให้ได้นะครับ ออกจากยาน โอ้ยเลือดเต็มพื้นเลย เหมือนจะมีชิ้นส่วนคนอยู่แถวนี้ป่ะ คือ จะรอดจากที่นี่ไหมเนี่ย แบตเตอรี่ มีโน้ตครับ transaction report เอ่อ มันเหมือนจะเป็นเมโมของลูกเรือนะครับทั้งกัปตันเรือหรืออะไรเงี้ยรายละเอียดผมยังไม่ได้อ่านมาก แต่ว่า ผมขอหาทางออกก่อน ตอนนี้ถ่านไฟฉายหมดแล้วครับหมดเร็วมากเลย ตอนนี้ผมมาแล้วนี่หว่า ลองไปทางอื่นดูไหมฮะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อกล่องไอเทม เฮ้ยไปทางไหนวะ เฮ้ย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  อีห่า นี่มันห้องที่เรามาเลยนี่หว่า ตอนแรกเลยครับ เรากลับมาที่ห้องแรกเลยแล้วเดี๋ยวดูซิว่าจะมีทางอื่นหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเฮียลูกไฟ หลบได้ไหมอะซ่อนได้ไหมอะ มันมาแล้วครับ ไม่เอาไม่เอาตายแล้วอะ อะไรวะ infection คือพวกติดเชื้อนี่ผมยังไม่ได้เลือกให้มีนะผมลองเลือกให้มีหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขอแบตเตอรี่แบบเต็มตลอดก่อนนะครับ จัดดูดิ easy ก่อน อ๋อ cinematic mode คือจะเป็นแบบภาพเหมือน เหมือนหนังครับ คือจะมีขอบบนล่างด้วยฮะ ดูเป็น wide screen ขึ้นมานิดนึง เฮ้ยโอ้เชี่ย โอ้ยช็อตช็อตช็อต กูจะรู้ได้ไงเนี่ยว่ามึงช็อตกูหรือไม่ช็อตกูเนี่ย จะมี item นะครับต้องเก็บไปให้หมดครับ ระเบิดนี่หว่า เชี่ย ไม่มีทางไปเลยอ่ะ ผมกำลังตามหาอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ยแต่ว่าแบบ ยังไม่เจอทางออกเลยครับ อันนี้มันทางแรกที่เรามาเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ มีประตูแต่เปิดไม่ได้ครับ ข้างหน้าเหมือนจะมีเลเซอร์ เฮ้ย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  นี่ปะวะเนี่ย ขวานปะวะ มันจะตัดขากูขาดปะเนี่ย โดด ตายครับ เฮ้ยเกมแม่ง hardcore ว่ะถ้าผมลองเล่นเป็นแบบ Funny Hunt นะครับลองเล่นเป็น monster ดูบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นครับคือเราต้องลองหลายๆแบบครับเกมนี้ นี่คือกูเป็น monster แล้วเหรอ นี่ไงครับ นี่คืออย่างนี้เลยเหรอ <laughs> นี่ครับ แล้วก็ฆ่ามันซะ ไม่ว่ามันจะมีกี่ตัวก็ตาม <laughs> นั่นไงล่ะศัตรู ฆ่ามัน กลายเป็นศพหมดครับ เออเล่นอย่างนี้ค่อยชื้นใจหน่อย เล่นเป็นคนนี่ทรมานมาก แล้วเงื่อนไขของการชนะคืออะไรครับ นั่นไงล่ะ เรียบร้อย โอ้โหเป็นคนแม่งยากเป็นผีโคตรง่ายเลยเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ Database นะครับตอนนี้เราอาจจะสามารถอัพแต้มได้แล้วหรือเปล่าครับนี่ไงเราได้แต้มมาจากการเล่นแล้วก็ คือเอามาอัพ skill ได้นะครับ ก็อะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองเล่นแบบแบบ hard เหี้ยๆให้ดูเลยทีนึงแบบ hardcore อ่ะ เอาทุกอย่างมาเลย เพื่อตอบโจทย์ว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่ากลัว จริงหรือไม่ ระหว่างเล่นก็ต้องคอยเก็บแต้มมาด้วยนะครับ ผมได้ยินเสียง เฮ้ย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  เสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยพอเล่น hard แม่ง รู้สึกได้เลยว่าจะมีตัวเหี้ยอะไรแปลกๆอะครับ น่ากลัวว่ะ มีเสียงตัวอะไรเดินไม่รู้ครับ คือใกล้มากๆอ่ะ เฮ้ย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  โอ้โหย เราควรจะไปให้ไกลจากเสียง ผมมีลางสังหรณ์ว่าผมออกไปผมจะโดนแดกทันทีครับ มีเสียงในท่อด้วยว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเชี่ยนั่นไง ไปเลยเฮีย ไอ้เหี้ยประตูตัน โอ้ย โคตรน่ากลัวเลย โอ้โห คือ คือเกมนี้มันผมยังไม่สามารถจะอธิบายอะไรได้มากนะครับเอาเป็นว่าหลักๆวิธีการเล่นก็คือว่าคุณสร้างตัวละครหนึ่งตัวขึ้นมาเป็นลูกเรือที่ติดอยู่ในยานลำหนึ่ง จะต้องหาวิธีการออกไปจากยานลำนี้ให้ได้ในขณะเดียวกันก็มี เอเลี่ยน สัตว์ประหลาดคอยไล่ฆ่านะครับแล้วบรรยากาศของเกมที่แบบใช้ Unreal Engine โฟร์ ในการสร้างอ่ะมันไม่สมจริงเสียง Sound Effect บรรยากาศทั้งหมดมันเป็นอย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับคือแบบ เต็มหูอ่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันไล่ฆ่าเราจริงๆเพราะเสียงแม่งเอาจริงมากอ่ะนี่ถือว่าเป็นการรีวิวครั้งแรกแล้วกันนะครับผมขอไปศึกษาแล้วก็ลองเล่นลับคมนิดนึงแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะกลับมาเล่นให้ดูว่า ถ้าเล่นผ่านแล้วจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมผม ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว <laughs> แม่งน่ากลัวจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เปิดสองประตูเลยครับ ลุ้นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงวาร์ปได้นี่